สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสีผมใหม่ที่จะเป็นเทาหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเสื้อก็คือมาเป็นแบบโทนสีฟ้า เพราะอะไรไม่ได้จะมารีวิวสีผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้นี่น้องสองตัวนี้เป็นของแบรนด์ Pornmaya นะคะ ทุกคนก็คือพันเลือกมาเป็นกลิ่น Blue Lady เนาะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะมี สาม สีเนาะพันเลือกเป็นกลิ่นนี้มานะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นกลิ่นแบบว่าออกแนว fruity floral อะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นอายแบบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สีแดงนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันจะมีความแบบสดชื่น สดใส แล้วก็จะแอบมีแบบหวานละมุนนิดนึง แอบอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ คือเป็นกลิ่นที่เอาหวานกับเปรี้ยวมาผสมกันได้แบบว่าละมุนและลงตัวมาก ซึ่งพันธุ์เป็นคนไม่ชอบใช้น้ำหอมที่มันหวานแบบหวานแบบทุ่งลาเวนเดอร์ หวานแบบคุณหนูอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยเลือกเป็นกลิ่นนี้มานะคะ ซึ่งพอลอง test ก็คือแบบถูกใจมาก แล้วยิ่งใช้คู่กันกับตัวนี้นะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอม ซึ่งเขาจะมีความแบบชุ่มชื้นด้วยนะ เวลาทาตัวเนี้ย พอเราทาโลชั่นตัวนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ฉีดน้ำหอมต่อปั๊บ ก็คือบอกเลยว่าอยู่แบบติดทนทั้งวัน พันออกไปทำงานตั้งแต่แบบแปดโมงเช้าอะทุกคน กลับมาถึงห้องทุ่มหนึ่งอะกลิ่นก็คือยังแบบอยู่ติดชัดแบบชัดมากอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเนื้อโลชั่นเขาจะมีความแบบเพิ่มความชุ่มชื้นใช่ไหม เขามีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะทุกคนอ่ะแล้วดู คือเห็นปะเนื้อแบบ คือเนื้อดีมากอะพันเป็นคนชอบโลชั่นเนื้อแบบนี้มากเลยนะ เพราะพันรู้สึกว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้แบบดีจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยเวลาทาก็จะรู้สึกเหมือนเราเอาน้ำเย็นอะมาลูบผิวเลย แล้วกลิ่นติดแบบติดทนมากทุกคน แล้วดูพอเราเกลี่ยไปปุ๊บน้องก็คือไม่มีติดคงติดขนเป็นโครงเป็นคราบอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยนะคะ ก็คือ feel เหมือนแบบแตกตัวเป็นเนื้อน้ำแล้วก็ซึมหายเข้าผิวไปเลย ใครที่กำลังอยากเข้าวงการน้ำหอมนะคะ ก็คือแนะนำว่าซื้อสองตัวนี้ไปลองใช้ได้นะ บอกเลยว่าราคาก็คือแบบหลักร้อยแกแบบถูกมาก เดี๋ยวพิกัดแปะเอาไว้ให้นะคะ